มากันหรือยัง ตรงนี้น่าจะดีกว่า พี่จุมาแล้ว สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วมาทักทายได้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เจอกับคุณเนย Thai Kids Academy ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลกกันอีกครั้ง ใครยังไม่เคยติดตามเพจของเรานะคะ ก็ไปติดตามได้เลย วันอาทิตย์บ่ายสามโมงก็จะเป็นครูเนย ส่วนวันอื่นๆก็จะเรียนภาษาไทยกับครูของทุกครูทุกคนของโรงเรียนเราสลับกันไปมานะคะ เดี๋ยวก่อนอื่น ขอครูเนยแถมการ์ดคำศัพท์ให้ทุกคนนิดนึง นี่ อันนี้คำแรกคำว่า have คือมีนะคะ มี อันไหนคุณยกตัวอย่าง นี่ มีตุ๊กตา โอ้ มี มีเต่า ไม่ใช่สิ อันนี้มีอูฐนะคะ อูฐ อันนี้คืออูฐ มีอูฐหนึ่งตัว มีอูฐหนึ่งตัว นี่ค่ะ นี่นะ คำว่ามี โอ้ง่ายเลย นี่ อะ อะไรอีก อะไรอีก มีเจลแอลกอฮอล์ แล้วก็เติมคำว่าไหม ไหม แค่นี้เอง ending word เออ ดูทุกคน ทุกคนดูอันนี้ดู น่ารักไหมคะ โอ้ ว้าว อันนี้นะคะ โอ้โห เป็นตุ๊กตาของสายการบิน Japan Airlines นะคะ รูปเมอร์ รูปเหมือน mermaid แมว maid นะคะ เป็นแมวผสม mermaid นะคะ แมว maid น่ารักมาก เห็นไหม มี มีแมวน้ำ อันนี้คือแมวน้ำ <laughs> แมว maid นะคะ แมวน้ำก็คือ seal ใช่ไหม แมวคือ cat เนาะ น้ำก็คือ water <laughs> แมวน้ำ the cat in the water เนาะ แมวน้ำ seal น่ารักมาก อะไรอีก อะไรอีก คำต่อมานะคะ เป็นคำว่ารถนะคะ รถ รอโอทอรถ อันนี้คือรถที่แปลว่า car เรามีรถอย่างอื่นด้วย มา เดี๋ยวคุณเนยขอสอนนิดนึง นี่มีรถอย่างอื่นด้วย เช่น ตัวนี้เลย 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 คุณเนยเขียนให้นะคะ นี่ อันนี้ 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 รอโอดอรถ อ่านว่ารถ รอเรือ ดอเด็กนะคะ ใช้สระโอ สระโอคืออะไรอ่ะสระโอคือตัวนี้ค่ะ นี่ สระโอนะคะ สระโอ อือหือ ภาพมันกลับนิดหนึ่งนะ อันนี้คือรถแปลว่า car นะคะ เอาละประเด็น ประเด็นก็คือวันนี้ครูเนยไม่ได้มาสอนภาษาไทยนะคะครูเนยอยากจะมาสอนแง่คิดดีๆให้คุณแม่ต่างๆนะคะ ตอนนี้นะคะ ใครที่เป็นครูภาษาไทย โรงเรียนคอร์สครูสอนภาษาไทยกับไทยคิดอะคาเดมี่นะคะ ตอนนี้เรามี YouTube Channel นะคะ ที่เจาะจงเนื้อหาเกี่ยวกับตอบปัญหาคำถามที่เจอในระหว่างสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติ เราลงรายหาและอยากเตรียมตัวที่จะเป็นครูสอนภาษาไทยก็ไปติดตาม YouTube ของเราได้นะคะ วันนี้วันนี้ครูเนยจะสอนคำนี้ นี่คำว่าฝนทั่งให้เป็นเข็มนะคะ ฝนทั่งให้เป็นเข็ม ครูเนยมั่นใจว่าคุณแม่ทุกคนนะคะ น่าจะเคยได้ยินคำนี้ ฝนทั่งให้เป็นเข็ม อืมคำว่าฝนทั่งให้เป็นเข็ม มันก็จะมีคำถามเกิดขึ้นอีกแล้ว คำว่าทั่งคืออะไร นี่คำว่าทั่งตรงนี้คืออะไร หมายความว่าไงกันแน่อ่าฝนคือ raining เนาะ ฝนทั่งให้เป็นเข็มนะคะ ไม่หมายความว่าเอาฝนมาทั่งมาอะไรก็ตามให้กลายเป็นเข็ม คำว่าฝนไม่ได้แปลว่า rain anymore อันนี้นะ ไม่ได้แปลว่า rain นะคะ คำว่าฝนจะแปลว่าการที่เหมือนเรา sharp sharp อะไรบางอย่างเนาะ คือการฝนให้มันคมมากขึ้น เช่น ฝนเหล็ก เช่น ฝนมีดนะคะ ก็คือเหมือน sharpen knife แบบนี้ค่ะ นี่คือคำว่าฝนนะ เขียนแบบเดียวกับคำว่าฝนที่แปลว่า rain เลยค่ะ อืม เขียนแบบเดียวกับคำว่าฝนที่แปลว่า rain นะคะ เอาละทีนี้วันนี้ครูเนยจะมาเคลียร์คำว่า ฝนทั่งให้เป็นเข็ม คำว่า คำว่าทั่งนะคะ คำว่าทั่งจะแปลว่าอะไรดีนะอ่าโชว์ให้ทุกคนดูนะคะทั่งคืออันนี้ แทนแดนแดนแดน เคยเห็นกันไหมเอ่ย นี่ค่ะทั่งคืออันนี้ค่ะ เห็นไหมคะทั่งคือตะไบชนิดหนึ่งนะคะเอาไว้ชาร์ปเหล็กให้มีความคมมากขึ้น ฝนทั่งให้เป็นเข็ม ก็คือการเอาอ่าทั่งอันเนี้ยค่ะ ฝน ถูไปเรื่อยๆจนทำให้เหล็กใหญ่ๆแบบนี้นะกลายเป็นเข็มอันเล็กๆเป็น needle เนาะนี่นะคะก็เคลียร์คำว่าฝนทั่งให้เป็นเข็มที่เป็นสำนวนไทย นะเอาละทีนี้นะคะทำไมครูเนยบอกว่าเรื่องเนี้ยเหมาะเป็นแง่คิดสำหรับคุณแม่ที่กำลังจะสอนภาษาไทยให้ลูกนะคะ ก็คือ อ่าถ้าตอนนี้นะคะ อ่าเวลาคุณแม่สอนภาษาไทยให้น้องๆใช่ไหมคะหลายคนเนี่ยก็ลงเรียนคอร์สกับ Thai Kids Academy ไปแล้วหลายคนที่ยังไม่ได้ลงเรียนคอร์สกับ Thai Kids Academy แต่ก็ลองสอนภาษาไทยให้ลูกเองแล้วรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ย สอนยากไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะคุณเนยจะบอกว่าแรกๆเนี่ยมันยากทุกคนใช่ไหมแรกๆมันยากทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้เวลาและความอดทนมากเหมือนคุณแม่กำลัง ฝนเจ้าเหล็กตัวนี้แหละให้กลายเป็นเข็ม นะเพราะฉะนั้นก็คือต้องใช้ความอดทนสูงวันนี้คุณเนยเลยจะมาบอกทริคง่ายๆในการเริ่มสอนภาษาไทยให้ลูกตัวเองนะคะหรือเริ่มสอนภาษาไทยให้คุณแฟนคุณสามีก็ได้เนาะทำยังไง ขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนแรกคุณเนยแนะนำว่าพยายามใช้สื่อนะคะเช่นอะไรอ่าเช่นใช้ตุ๊กตา แบบนี้ค่ะใช้ตุ๊กตาคุยกับลูกนะคะอืมเริ่มจากของเล่นแบบนี้นะคะ และก็กำหนดเป้าหมายในการสอนทุกครั้งคร่าวๆ หมายความว่าไง หมายความว่า คุณเนยหมายความว่าสมมุติว่าคุณแม่เนี่ยตั้งเป้าว่าวันเนี้ยจะใช้ตุ๊กตาอันนี้สอนสอนคำว่ากินอ่ะสมมุติจะสอนคำว่ากินคุณแม่ก็อาจจะเริ่มจากใช้ตุ๊กตาตัวนี้ แล้วก็กิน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 เช่น ตุ๊กตากินขนม นี่อันนี้คือขนมขนมคือ snack ได้ยินเสียงไหมคะอ่าตุ๊กตา กินดอกไม้ อ่า กินดอกไม้ อันนี้ดอกไม้ กิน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  กินดอกไม้ ทำแบบนี้นะคะ เด็กๆถึงจะโฟกัส อธิบายสิ่งต่างๆรอบตัว และก็สอนไปด้วย จะได้ดึงดูดเด็กๆเข้ามาเรียนเนาะ อ่ะ กินใบไม้ กิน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  แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นแล้วคุณแม่ก็อาจจะเริ่มจากหลังจากสอนอธิบายเป็นประโยคบอกเล่า เช่นคำว่ากิน อ่ะ คุณแม่ก็อาจจะเสริมเข้าไปอีก เช่นอะไร เช่น เติม เปลี่ยนคำว่า ตุ๊กตา กิน ใบไม้ ให้กลายเป็นประโยคคำถาม ตุ๊กตากินใบไม้ไหม อ่า คำว่าตุ๊กตากินใบไม้ไหม ก็แค่เติมคำว่าไหมเข้าไป แค่นั้นเองเนาะ วิธีที่ง่ายนะคะ ก็ใช้เป็นการ์ดก็ได้นะคะ เป็นการ์ดคำว่าไหม ก็ติดต่อเราได้ ไทยคิดมีขายการ์ดคำว่าไหมนะคะ อ่ะ หลังจากนั้น เวลาเราสอนไปแล้วใช่ไหมคะ ได้ประโยคบอกเล่า ประโยคคำถามละ ต่อไปก็เป็นประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธก็ ตุ๊กตา ไม่กินข้าว ตุ๊กตาไม่กินข้าว เติมคำว่าไม่ไว้ตรงกลาง ไม่แล้วก็กินข้าวแบบนี้ ก็สอนโดยเวลาสอนนะคะต้องระวังเรื่องการออกเสียง หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าลูกๆนะคะ ออกเสียงภาษาไทยไม่ชัด ให้แก้ทันทีนะคะ อย่าปล่อยผ่าน ไม่งั้นจะกลายเป็นปัญหาระยะยาวนะคะ เช่นคำว่าไหมเนี่ยมันจะเสียงสูง เป็นประโยคคำถาม ก็อาจจะเปรียบเทียบให้เขาฟังว่าไหม เนี่ยมันก็จะเหมือนคำว่า ในภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงมันต้องขึ้นไปแบบนี้นะคะ แต่ถ้าคำว่าไม่เนี่ยมันแปลว่า no ไม่เอา ไม่ เสียงก็จะลงไป ทีนี้สำหรับบ้านที่น้องๆหนูๆรู้จักคำศัพท์เบสิกพวกนี้แล้ว คุณแม่อยากจะเพิ่มเติมให้ คุณแม่ก็เริ่มจากคำว่า ไม่ไหม คำว่ากิน คำว่าข้าว แล้วก็กระจายคำศัพท์ไปเรื่อยๆ เช่นอะไร เช่นคำว่า อ่า กิน อืม เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นเติมคำว่าเล่นเข้าไปด้วย กินเล่น อ่า คำว่ากินเล่นก็จะกลายเป็นคำว่า อ่า กิน อ่า ขนมกินเล่น อย่างเงี้ยค่ะ ขนมกินเล่น ก็จะแปลว่าสแน็คได้ด้วย ก็ค่อยๆเสริมแล้วก็แตกคำศัพท์ไป อ่า แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เนี่ย ขั้นตอนต่อมานะคะ นอกจากเริ่มสอนคำศัพท์ง่ายๆ อธิบายสิ่งต่างๆรอบตัวแล้ว ครูเนยแนะนำว่าให้เริ่มสอนจากคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่คนไทยใช้ทับศัพท์ หมายความว่าไง <laughs> หมายความว่าไง เช่น ทิชชู่ นี่ ทิชชู่ ทิชชู่ ก็บอกเขาว่า ทิชชู่ สตรอเบอรี่ ก็บอกเขาว่า สตรอเบอรี่ อะไรอีกนะ โฟกัส อ่า อย่าเล่นลูกโฟกัสก่อน ก็บอกเขาไปว่าคำว่าโฟกัส ภาษาไทยก็ใช้ นอกจากคำว่าโฟกัสมีอะไรอีกนะ คำว่าเคลียร์ อ่า เคลียร์ไหม อ่า หมายถึงว่าชัดเจนไหม อ่า เริ่มสอนจากคำแบบนี้นะคะ เป็นคำทับศัพท์ เขาจะได้รู้สึกว่าภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเนี่ย ไม่ได้ไกลกันเกินไป มันจะทำให้คลังคำศัพท์เขาเพิ่มมากขึ้น เราก็ชมเขาเยอะๆ เขาก็จะยิ่งมีความมั่นใจในการพูดมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็น step ที่สองที่ครูเนยอยากให้คือการเริ่มสอนคำภาษาอังกฤษไทยทับศัพท์กัน เอาละทีนี้ อ่า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ว้าว คุณเนยเซอร์ไพรส์มากเลย โอ้ หลาย หลายคนมากเลย คุณเนยรู้สึกว่ามี อ่า นักเรียนใหม่เยอะแยะมากมายเลยวันนี้เนาะ มีคุณคริสนะคะ คุณคริส อ่า ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เอาล่ะ ทีนี้นะคะ step ที่สามนะคะ step ที่สามครูแนะนำว่าให้กำหนดเป็นตารางเรียน เป็น timetable มาเลยว่าจะสอนภาษาไทยกี่โมง กี่ กี่นาที วันไหนบ้าง ให้ชัดเจน เขาจะได้ทำเป็น อ่า เป็นระบบ เป็นระบบไป เวลาคุณแม่สอนคำศัพท์และพาเก็บคำศัพท์ คุณแม่ก็จะได้เคลียร์ไปง่ายๆ เช่นอะไร เช่นอาจจะเริ่มจากการสอนคำศัพท์หมวดในห้องนอน ในห้องน้ำ อะไรแบบนี้ค่ะ ค่อยๆแยกไป คำศัพท์บนโต๊ะอาหาร คำศัพท์เกี่ยวกับของเล่นและการสื่อสารระหว่างเล่นเกม เช่น เก็บของเล่น ก็แปลว่า put away your toys ใช่ไหม หรือไม่ก็ อ่า ห้องของเล่น ก็จะแปลว่า toy rooms ถ้าคุณแม่ อ่า จัดกรุ๊ปคำศัพท์แบบนี้นะคะ คุณแม่ก็เอาไปลงในตารางเวลาเรียน เช่น อาจจะกำหนดว่าเรียนวันเว้นวัน เรียนก่อนนอน สิบห้า นาที หลังจากนั้นก็จะนอน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเด็กก็จะรู้ว่าก่อนนอนจะต้องเรียนภาษาไทย แรกๆเขาอาจจะอีดออดบ้าง แต่ต่อไปเขาก็จะทำเป็นสเต็ป เพราะรู้ว่าต้องทำทุกครั้งเป็นปกติ อ่า ทันนะ เอาละ อันนี้นะคะก็เป็นการกำหนดตาราง ก็จะเกิดความสม่ำเสมอ คุณแม่ก็พูดภาษาไทยไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวน้องก็จะซึมซับเอง อืม อันต่อมานะคะ step ที่สี่นะคะ step ที่สี่ อืม step ที่สี่ก็จะเป็นการ อ่า คุณเนยใช้คำว่า อ่า การทบทวนคำศัพท์และเนื้อหาที่สอนไปที่พูดไป อ่า เพราะว่าเวลาสอนนะคะ เราไม่สามารถสอนแล้วก็หายไปได้ เราจะต้อง make sure ว่าลูกๆจำได้ โอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่จู วันนี้ วันนี้มาทำธุระนะคะ มาเรียนเรื่องแบบบุคลิกภาพอะไรอย่างนี้นิดหน่อยเนาะ ก็เลยแบบ อืม แต่งตัวเป็นทางการมากเลย <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เอาล่ะ ไหนไหนไหน อ่ะ เรื่องที่สี่นะคะ เรื่องที่สี่ วิธีที่จะเช็คคำศัพท์ว่าลูกๆจำคำศัพท์ได้แน่นอนนะคะ อันนี้เป็นวิธีที่ครูเนยใช้นะ ครูเนยก็จะเอาหมวดคำศัพท์ที่สอนไป เอาวนกลับมาใช้นะคะ หรือไม่ก็ใช้แอปพลิเคชันนะคะ ครูเนยใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า อ่า ตัวนี้ A อ่า แชร์ก่อน แชร์ก่อน อ่า ครูเนยใช้ Word Wall ด้วยนะคะ เด็กๆของ Thai Kids Academy ก็จะเรียน Word Wall กัน แล้วก็เกม Blooket เนาะ จำได้หรือเปล่า Word Wall กับ Blooket เราเรียนกันเยอะมากนะคะ แต่ครูเนยเนี่ยมีอีกคำอีกอันหนึ่งที่ครูเนยใช้ เดี๋ยว search ให้ก่อน อ่า นี่ครูเนยใช้นี่ค่ะ อันนี้นะคะ A N K I Anki นะคะ Anki อืม โอ้ย ไม่เห็น เดี๋ยวเอาใหม่นะ โชว์ให้ อันนี้นะคะ อืม เอาโลโก้ดีกว่า ตรงนี้ นี้นะคะ ชี้ให้นิดนึง ตรงนี้ค่ะ นี่นะ ชื่อว่า Anki นะคะ Anki อืม ครูเนยก็จะใช้อันนี้ในการเก็บคำศัพท์ แอป Anki จะมีข้อดีตรงที่เวลาเราใช้นะคะ อ่า คำศัพท์ที่เราได้แล้วอ่ะ เรา เราคลิกด้วยความรวดเร็ว เราใช้เวลาคิดไม่นาน ระบบมันจะจำว่าเราได้แล้ว มันก็จะไม่วนกลับมามาก อันที่เราลืมใช้เวลาคิดนานบ่อย มันจะวนกลับมาบ่อยขึ้น วิธีเนี้ยก็จะทำให้ได้คำศัพท์เพิ่มมากขึ้นเนาะ คุณแม่ก็เอาคำศัพท์ทั้งหมดเอาไปลง Anki ไว้นะคะ แล้วก็เวลานั้นน่ะ อ่า สอนไปแล้วก็เอากลับมาสอน อาจจะกลับมาเหมือนแบบทำเป็น flashcard เร็วๆเพิ่มขึ้น เนาะ แต่ยังไงก็ตาม อ่า หลังจาก flashcard เสร็จนะคะ สิ่งที่ควรจะทำก็คือการที่ อ่า เอาคำศัพท์พวกนั้นมาสร้างเป็นประโยคยาวๆ อืม ต้องเอามาสร้างเป็นประโยคด้วย ไม่งั้นก็จะจำไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเคล็ดลับที่สำคัญมาก อืม ตอนนี้นะคะสำหรับ คุณแม่คนไหนที่อยากจะสอนภาษาไทยให้ลูกให้สามีด้วยตัวเองนะคะ คุณเนยแนะนำว่ามันมีแอปพลิเคชันน่าสนใจ มีเว็บไซต์ที่ดึงดูดเด็กๆได้มากมายเนาะไทยคิดก็จะใช้ Wordwall Booklet นะคะ แล้วก็ Kahoot อ่า ใครที่สนใจนะคะ อยากรู้ว่าใช้สื่อพวกนี้ยังไงนะคะสามารถ search ใน YouTube ได้นะคะ หรือไม่ก็มาลงเรียนคอร์สออนไลน์กับเรา Thai Kids Academy นะคะ ตอนนี้เนี่ย ใครมาแล้วก็บอกไปว่าดูไลฟ์ครูเนยจะได้รับส่วนลด ห้าร้อย บาทนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะบอกไปด้วยนะคะว่าดูไลฟ์ของครูเนย รหัส แปดศูนย์ อืมใครใครทันนะคะ ก็เอาโค้ดส่วนลดไปใช้ได้เลยนะ อืม เอาละทีนี้นะคะ สุดท้ายนี้เนี่ยโอ้ เผลอแป๊บเดียว เราก็จะ bye bye กันแล้วนะคะทุกคนอ่ะครูเนยขอโชว์อีกคำหนึ่งนะ เผื่อเผื่อแบบสำหรับคนที่มาช้านะคะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไม่ได้ประเด็นหัวข้อเรื่องเรานะคะ อืม อันนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ คำว่าฝนทั่งให้เป็นเข็ม เป็นสำนวนคลาสสิกของคนไทย ที่แปลว่าต้องพยายามมากๆ เวลาคุณแม่สอนเด็กๆตัวน้อยๆสอนสามีก็ตาม จะต้องใจเย็นๆ แล้วก็ต้องใช้ความพยายามความอดทน เพราะฉะนั้นเวลาคุณเนยสอน คุณเนยแนะนำว่าทำให้เรื่องซีเรียสทำให้เรื่องเรียนภาษาเป็นเรื่องสนุก เช่นเวลาเขาพูดผิดก็ทำให้มันแบบตลกไปแบบนี้ค่ะ มันถึงจะทำให้เรียนระยะยาวกันได้เนาะเนี่ยแหละก็ค่อยๆดูแลให้อ่าให้เข็มให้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 ทั่งนะคะอืมเราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะว่าทั่งคืออันนี้อ่าทั่งก็คืออุปกรณ์ตะไบที่มันเป็นเหล็กอ่าเราจะทำให้อ่าลูกๆที่เหมือนเป็นทั่งอันใหญ่ๆนี้นะคะกลายเป็นเข็มอันเล็กๆฝนทั่งให้เป็นเข็มเพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลาและต้องใช้ความอดทนความใจเย็น การสอนอะไรบางอย่างให้คนในครอบครัวเป็นสิ่งที่ต้องใช้ความใจเย็นมากมากๆเลยนะคะอืมเพราะฉะนั้นสู้ๆนะคะคุณเนยเข้าใจเนาะใครที่กำลังจะสอนแล้วก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะก็กดติดตาม YouTube Page TikTok ไอ จี ของ Thai Kids Academy ไว้นะคะเราจะมาแชร์เทคนิคดีๆเสมอเลยนะในไลฟ์สดนะคะใครมีคำถามอยากถามในไลฟ์ตัวต่อตัวก็เข้ามาถามได้เลยนะคะเราจะมีครูสอนภาษาไทยทุกวันบ่ายสามโมงประเทศไทยนะคะใครว่างก็เข้ามาเล่นกันมาถามมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เอาละนี่นะ สรุปก็คือครูเนยสรุปให้ฟังว่าฝนทั่งให้เป็นเข็ม ก็คืออ่ะฝนที่แปลว่าเป็น verb แปลว่าการ sharpen การ sharp อะไรบางอย่างเนี่ยนะ อืม เราก็จะ sharp ฝน อ่าทั่งก็คือตะไบอันนี้นะ ให้กลายเป็นเข็ม ให้กลายเป็น needle อันเล็กๆ นี่คือสำนวนฝนทั่งให้เป็นเข็ม แปลว่าให้ใช้ความพยายาม อดทน อย่ายอมแพ้นะคะ เอาละไหนก่อนที่เราจะจากกันครูเนยโชว์การ์ดอีกคำว่ารถนะคะ แปลว่า car คำว่ามี แปลว่า have นะ การ์ดแบบนี้นะ ไทยคิดก็มีขาย ใครสนใจก็ติดต่อมานะคะ โอเค เอาล่ะ ใครมีคำถามอะไรไหมเอ่ย ส่งข้อความมาถามได้นะคะไหนเดี๋ยวครูเนยรอดูคำถามของทุกคนแป๊บนึง ถ้าใครไม่มีคำถามอะไรครูเนยก็จะลาทุกคนไปก่อน แล้วเราก็ไว้เจอกันในครั้งหน้านะคะใครชอบไลฟ์แบบสาระดีๆ บางทีก็สอนภาษา บางทีก็เล่านิทานให้ฟังนะคะ ก็ติดตามไทยคิด Academy หรือไม่ก็เพจครูหงวนซิสนีย์ไว้นะคะ เอาละถ้าไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยววันนี้ครูเนยจะลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคราวหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่างมัวงอแงกดแชร์รัวๆ <laughs> ไว้เจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ หูฟังตก <laughs> ค่ะ